จิบไวน์ทำนายรักกับซิสนะคะ มาจ้า คลิปนี้ ใครเปิดมาเจอซิสโดยบังเอิญหรือโดยตั้งใจนะคะ ขอให้ได้ ขอให้โดน ขอให้เจอ ในสิ่งที่แสวงหาในสิ่งที่ถามหานะคะ คลิปนี้ซิสอัดตอนปีใหม่แล้วนะ ปีใหม่แล้ว มีอะไรที่คุณจะต้องรู้ หมายเลข สามสิบสาม เป็นหมายเลขอะไรที่คุณเพิ่งเจอ เพิ่งเห็นนะคะ มาก่อนหน้านี้ คนที่อยู่ในใจคุณ Channeling ได้ว่า โอ้ ซิสรู้สึกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาในเวลานี้นะคะ มันเหมือนกับการที่ทั้งคุณทั้งเขาเนี่ยได้แชร์ชีวิต ได้แชร์ความรู้สึก ได้แชร์พลังงานให้กันและกันนะ และเผลอๆพวกคุณจะมีความสัมพันธ์ในลักษณะที่ลึกซึ้งกันมากด้วยนะคะ ก็ไปคิดกันต่อเองนะคะว่าลึกซึ้งขนาดไหนนะคะ จากที่ซิสเห็นนะคะ พลังงานคุนดาลินีของคุณและเขาเนี่ยน่าจะเริ่ม เริ่มเปิด เริ่มมีพลังอยู่ในชีวิตอยู่ในสนามพลังงานของคุณนะคะ และความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มันเหมือนการเชือดเฉือนน่ะ มันเหมือนการเชือดเฉือนในลักษณะที่ว่าอีโก้อัตตาตัวตนของเราเนี่ย มันถูก <tsk> อ้าย เจ็บปวดเหลือเกิน อะไรแบบนี้นะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่า ตายแล้ว ตายแล้ว ทำไมเขาเป็นคนอย่างนี้ ทำไมเขาเป็นคนอย่างนี้ แต่ฉันก็รักเขา อะไรอย่างนี้นะคะ หรือเขาอาจจะเป็น ตายแล้ว ตายแล้ว <chuckles> เขาอาจจะไม่ได้สบถอย่างนี้นะคะ เขาอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย อะไรกันเนี่ย ทำไมฉันต้องยอม หรือทำไมฉันต้องลดทอนความเป็นตัวของตัวเองแบบนี้ หรืออะไรที่เขาไม่เคยเป็น ไม่เคยปฏิบัติ หรือไม่เคยคิดว่าตัวเขาเป็นคนแบบเนี้ย เขาได้เห็นตัวเขาเองในมุมใหม่ๆ ในการที่เขาได้มารู้จักกับคุณนะคะ ที่เห็นแนวนั้นนะคะ ไม่เคย เขาอาจจะไม่เคยรู้ว่าตัวตนของเขาเนี่ยเป็นคนอบอุ่นได้ขนาดไหน หรืออ่อนไหวได้ขนาดไหน แต่พอมาเจอคุณแล้วเขาก็รู้สึกว่าตายแล้ว เขากลายเป็นคนที่อ่อนโยนอะไรได้ขนาดนี้ หรืออบอุ่นอะไรได้ขนาดนี้ หรือโรแมนติกอะไรได้ขนาดนี้นะคะ มันเป็นความเซอร์ไพรส์ระหว่างเขากับคุณที่ได้มาเจอกันนะคะ มันอาจจะเป็นเรื่องของการที่เขาอาจจะ ไม่ได้สามารถที่จะมี การกระทำหรือการแสดงออกแบบนี้ได้ ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาเจอคุณหรือมาใช้ชีวิตหรือมามีความสัมพันธ์กับคุณนะคะเขาอาจจะไม่เคยเล่นสนุกสนานหรือเป็นตัวของตัวเองอะไรมาก่อน ก่อนที่จะได้มาเจอกับคุณและมาเจอกับคุณมันทำให้เขาได้รู้ว่า เขาเป็นตัวของตัวเองได้เต็มที่และเขาก็มีมุมอื่นๆของตัวเขาเองที่เขาก็ไม่เคยเห็นและเขาแสดงออกกับคุณนะคะซิสเห็นแบบนั้น และซิสเห็นพลังงานของ masculine หรือความร้อนแรงนะคะความร้อนแรงไม่ว่าจะทั้งในคุณหรือทั้งในเขานะคะ Integration Integration การควบรวมซึ่งกันและกันนะคะคุณควบรวมกันยังไงหรือคะบอกซิสด้วยอธิบายให้ พี่ซิสเข้าใจทีสิคะน้องๆค่ะหรือพี่ๆค่ะคุณไปควบรวมกันยังไงคะสิบแปดบวกอะไรช่วยอธิบายเล่าให้ซิสฟังได้ไหมคะที่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เอาแบบขำๆเบาๆนะคะไม่โป๊ไม่โป๊นะตัวเอง ในที่นี้ซิสเข้าใจว่ามันคือการควบรวมพลังงานนะคะ การ integrate ของจิตวิญญาณพลังงานของคุณกับเขาในระดับที่สูงขึ้น คุณอาจจะรู้สึกเหมือนกันว่าฉันไม่เคยเข้ากับใครได้ดีขนาดนี้มาก่อน ฉันไม่เคยได้เป็นตัวของตัวเองได้ดีขนาดนี้มาก่อน บุคลิกภาพของคุณคุณอาจจะดูเป็นคนเรียบร้อยมาก่อน หรือไม่ค่อยกล้าแสดงออก ไม่กล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองนะคะ แต่พอมาอยู่กับเขาคุณกลับเป็นตัวของตัวเองได้อย่างเต็มที่นะ แล้วก็รู้สึกว่ามีไฟ มีความเป็นเด็ก มีความอยากรู้อยากเห็น มีความอยากเผชิญอะไรใหม่ๆนะคะ ที่มันดูโจ๊ะโจ๊ะจึ้งจึ้งนะคะ แล้วมันก็รู้สึกตื่นเต้นเร้าใจนะคะ และคุณก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่เสีย มันไม่เสียดายเวลา มันไม่เสียโอกาส มันไม่ ไม่เสียใจเลยที่ได้เจอคนนี้ ไม่ว่า สถานการณ์ตอนนี้คุณจะกำลังเผชิญอะไรอยู่นะคะ ซิสมีความรู้สึกว่าคุณกับเขาสองคนมาถึงจุดอิ่มเอมนะคะ อิ่มเอมในที่นี้เหมือนกับว่า มันไม่มีการตัดสินใจผิดพลาดใดๆเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้นะคะ คุณอาจจะรู้สึกลังเล หรืออาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ มันใช่เหรอเนี่ย หรือมีความสงสัยนะคะ แต่ในเวลาเนี้ย ซิสมีความรู้สึกว่า คุณและเขาสอง คุณกับเขาสองคนเนี่ยกำลัง ปลูกต้นรักนะคะ หรือกำลัง ส่งเสริมซึ่งกันและกันในการเติบโตในแง่มุมหลายๆแง่มุมในชีวิตของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในแง่ของการเข้าใจชีวิต รู้จัก ตัวตนของตัวเอง และก็ในแง่ของการงานการเงินนะคะ ก็มีการลงทุน มีการ เหมือนกับ กล้าที่จะ อ่า ปลูกอะไรบางอย่างหรือลงทุนในอะไรบางอย่างเพื่อรอคอยผลลัพธ์ที่งดงามในอนาคตนะคะ และคุณกับเขาก็อาจจะกำลังรอคอยกันอยู่ ดูว่าความสัมพันธ์จะเป็นไปในรูปแบบไหนนะคะ นาฬิกาปลุกอะไรตอนนี้จ๊ะ อ๋อ ซิสเห็นถึง การวางแผนร่วมกันนะคะ การวางแผนร่วมกันซึ่งมันอาจจะขัดใจใครหรือทำให้ใครรอบๆตัวคุณเสียใจ หรือรอบๆตัวเขาเสียใจ แต่เพื่อความรักครั้งเนี้ย มันเหมือนมีการต้องเสียสละแล้วก็ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ โดยที่คุณกับเขาเนี่ย อาจจะต้องคัดลอสน่ะ เพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์เนี้ยประสบความสำเร็จแล้วก็ได้อยู่เคียงข้างกัน ได้ ประสบความสำเร็จไปด้วยกันนะคะ ความมีตัวตน ความมีสถานภาพ ความมี อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ มีอิทธิพล เหนือชีวิตของกันและกัน หรือมีอิทธิพลอย่างจริงจังในชีวิตของกันและกันนะคะ เหมือนเป็นการสร้างครอบครัวใหม่ เหมือนเป็นการสร้างบ้านใหม่ ซึ่งคุณและเขาอาจจะต้องรวมลูกๆของคุณกับเขามาเป็นครอบครัวเดียวกัน หรือคุณอาจจะต้องรวมครอบครัวของเขา หน้าที่การงานของเขาธุรกิจของเขามาเป็นของคุณ หน้าที่การงานของคุณธุรกิจการงานของคุณจะต้องเอามารวมกันกับเขานะคะ มันเป็นการควบรวม ในลักษณะของชีวิตนะคะ ซึ่ง มันไม่ใช่ทุกคนแฮปปี้ หรือคุณเองกับเขามันก็มีอุปสรรคที่ทำให้คุณกับเขาจะต้อง ตัดสินใจและก้าวข้ามผ่านแล้วก็เลือกนะคะ และซิสมองเห็นว่านี่คือการเลือกความสัมพันธ์นี้ค่ะ ซิสเห็นประมาณนั้นนะคะ สิ่งที่อยู่ในใจเขาสิ่งที่อยู่ในใจคุณเวลานี้ ตรงหรือไม่ตรงอย่างไรช่วยอธิบายให้ซิสฟังใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ ซิสจะได้รู้ว่ามันไม่ใช่แค่การอ่านไพ่แบบเลื่อนลอยไปเรื่อยๆนะคะ ใช่คอมเมนต์ขอบคุณค่ะ ขอน้อมรับพลังงานดีๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ซิสอยากได้รายละเอียดด้วยว่าพลังงานดีๆที่คุณรู้สึกว่ามันใช่สำหรับคุณ มันคือเรื่องอะไรนะคะ ใช่ มันคือการประกาศนะคะ มันคือการประกาศให้โลกรู้ว่าฉันเลือกคนนี้หรือฉันเลือกความสัมพันธ์นี้นะคะ ไพ่ The Lovers ออกมานะคะ ถ้าคุณกำลังสงสัยว่าเขาจะเลือกคุณไหมกับ อุปสรรคต่างๆ หรือสิ่งต่างๆที่อยู่รอบๆตัวเขารอบๆตัวคุณในเวลานี้ที่ดูเหมือนจะเป็น สิ่งขัดขวางหรือ Challenge นะคะ ที่พิสูจน์ใจพิสูจน์รักนะคะ ท้ายที่สุดมันจะชัดเจนขึ้นมาเองค่ะ ในเวลาที่เหมาะสมนะคะ การตัดสินใจจะบังเกิดแม้ว่าความขัดแย้งจะยังมีแต่เขาจะก้าวข้ามผ่านความขัดแย้งนั้นๆได้เพราะคุณเป็นคู่รักที่ถูกจักรวาลพระเจ้าจัดสรรมาให้ ส่งมาให้ที่จะได้เจอกันและรักกันในชาติภพนี้ค่ะ โอเค ใครที่อยากจะติดตามกันแล้วมีคอร์สฟรีของซิสนะคะ ที่คุณจะเอาไป manifest ชีวิตของคุณให้ได้อย่างใจหวังในช่วงปีใหม่นี้นะคะ ทัก ไลน์ at the sis เข้ามาพร้อมรับคลาสฟรีนี้ไปเลยค่ะ วันนี้ซิสไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย